สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของตัวคริปโตกันต่อนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของตัวเหรียญของตัว Bitcoin หรือว่า BTC นะครับ หลังจากที่เราอัปเดตไปล่าสุดก็คือคลิปเมื่อวัน น่าจะวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็ราคาก็ผมก็ได้ให้ไว้ประมาณ2มุมมองก็คือหน้าขึ้นว่าเป็นยังไงหน้าลงเป็นยังไงก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับ มือใหม่ครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเทรดตัวคริปโตนะครับเดี๋ยวทางผมมันก็จะมีในส่วนของคลาสสอนสำหรับคริปโตพื้นฐานนะครับก็คือ น่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์ครับก็จะมีการเปิดรับสมัครแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อเข้าเรียนนะจะเป็นคลาส เรียน ออนไลน์นะครับ ผ่าน น่าจะเป็นผ่าน Google Meet นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าสนใจก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอติดตาม รายละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของเนื้อหาที่จะสอนเนี่ยก็คือเราจะสอนสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเทรดหรือว่าลงทุนคริปโตเป็นนะครับก็คือ แนวการสอนเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ ไม่ว่าท่านจะเทรดในส่วนของตัว Bitkub Binance หรือว่า ผ่าน Exness หรือว่า Exness แบบผมเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ก็เพราะว่าจะเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับตั้งแต่เรื่องของการเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ การดูแท่งเทียนนะครับการดูกราฟการ ใช้งานกราฟการใช้งาน indicator นะครับ แล้วก็การ วางเงินนะครับแล้วก็การ ดู mindset ก็คือจะสอนเป็นพื้นฐานคร่าวๆก็อย่างน้อยให้มือใหม่นะครับที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่ามีแล้วอยากจะเพิ่มเติมเนี่ยให้ตัวเอง เทรดได้ดีขึ้นเนี่ยก็สามารถเข้ามาทบทวนแล้วก็เทรด มาเรียนกับคลาสนี้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ในหน้าเพจนะครับก็รอติดตามกันแล้วก็จะมีคลาสต่อมาก็อาจจะเป็นคลาสในส่วนของการ เป็นขั้นAdvanced แล้วก็ Elliott Wave ที่ผมจะมีเปิดสอนในอนาคตครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยว เรามาดูตัวคริปโตหรือว่า Bitcoin กันหน่อยที่เราคุยกัน ในสัปดาห์ที่แล้ว ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปจากรอบก่อนนะครับ ไม่ถึงเห็นไหมไม่ถึงก็ยังมีโอกาสที่เป็นซิกแซกได้อยู่เพราะมันมีการทิ้งไส้แล้วถ้ายังไม่ได้ผ่านโซนเนี้ย 46,000 เป็นสีก่อน 46,000เนี่ยตรงเนี้ย 46,559 ตรงเนี้ยก็มีโอกาสนะที่ขา C จะเล่นซิกแซกได้ก็คืออาจจะหลุดตกหลุดขา A ตรงนี้เพื่อจบ X แล้วค่อยยิงขึ้นไป ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเล่นท่านี้นะ ถ้ายังไม่สามารถมายืนเหนือโซน 61.8 ได้นะมีโอกาสที่จะเป็นการเล่นหลุด low ตรงนี้แล้วค่อยดึงกลับขึ้นไปเพื่อเล่น ประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นแผนจริงๆก็คือมี2ด้านแหละแต่อันนี้ก็คือเป็นเคสที่ผมบอกว่าถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงต่อมาเป็นขายตรงนี้ก็ได้ ถามว่าเป็นเคสตอนนี้เป็นมุมมองไหนส่วนตัวคือมีโอกาสเป็นเคสนี้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่เรามอง สำรองไว้นะครับ ส่วนหน้าขึ้นผมก็บอกแล้วถ้ามันราคามันยังยืนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปโซนด้านบนได้ นะครับประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดต ในส่วนของสถานคลื่นเพิ่มเติมกันนะว่าตอนนี้ Bitcoin นั้น อยู่ในสถานคลื่นไหนภาพใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะไปคุยกันในคลิปของวันเสาร์ซึ่งมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเดี๋ยวเรามาคุยในโครงสร้างย่อยตรงช่วงนี้ ว่าเป็นยังไงนะครับส่วนในส่วนของแผนเมื่อคืนของกลุ่มเราก็ เมื่อวานผมก็ได้ให้แผนไว้ในช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 11 โมงครับ ก็คือมองว่า ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวก็ได้หรือว่าจะลงต่อก็ได้ถ้ามันกลับตัวมันก็คือควรจะเบรกแต่ว่ามันไม่กลับตัวมันก็คือราคามันก็ ดี rebound sideway ตรงนี้แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงมาแล้วก็หลุดมาถึง target zone ตรงนี้ ก็ถึงเป้าพอดีนะตรงนี้ก็คือ ผมก็ได้แผนว่าถ้าเกิดว่าใครจะ buy ก็คือตรงนี้มีโอกาสที่จะเด้งสั้นๆได้นะครับ ในกลุ่มเดี๋ยวไปดูในแชทที่ผมโพสต์ได้ในหน้าเพจนะครับ ก็คือราคาก็มีการที่แล้วก็หลุดลงมาตรงนี้ก็มีดีสู้ตอนนี้ก็คือราคาอาจจะอยู่ในแถวโซน sideway อยู่ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้เหมือนกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าณตอนนี้เป็นยังไงนะครับนั่นคือแผนที่เราให้ในกลุ่มแล้วก็ในส่วนของจังหวะเทรดในกลุ่มเราก็มีให้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นในส่วนของทองคำเมื่อวานก็ ราคาก็ ไม่ผ่านโซนนี้เห็นไหมแล้วก็มีการย่อลงมาก็ได้ช็อตนี้กันไปนะครับในกลุ่ม ส่วนโซนล่างนี่ราคามันลงมาไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะลงหาโซนนี้ได้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นแผนตอนนี้เราก็มีการรวมกลุ่มกับทางของโค้ชแบงค์นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ากลุ่มมาเนี่ยในส่วนของตัวทองคำเนี่ยก็จะมีคลิปมุมมองจากของ โค้ชแบงค์หรือว่าอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับที่ส่งเข้ามาเป็นคลิปให้ในกลุ่มได้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนของทางโค้ชแบงค์นะครับส่วนของผมก็จะเป็นตัวคริปโตก็คือ Bitcoin เป็นหลักนะครับเหรียญอื่นๆเนี่ยก็ถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตเหมือนกันนะครับแต่หลักๆก็คือเทรดเป็น Bitcoin อยู่แล้วนะครับสำหรับผม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นช็อตของเมื่อคืนนะประมาณ 2 ทุ่ม เกือบ 3 ทุ่มเมื่อคืนอันนี้ก็เป็นช็อตที่เรา sell กันมานะครับ sell กันมาแล้วก็จริงๆมันจะมีจังหวะแก้นิดนึงก็คือก่อนหน้านี้เรามีการ buy แล้วก็มีการ กลับหน้าเล่นนะครับ โทษครับ มีการกลับหน้าเล่น มีการกลับหน้าเล่น ว่า มาอันนี้เป็นการแก้เกมประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ค่อยไปอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ไปอัปปิดไลน์ไปก่อนนะ ทีนี้ของวันนี้เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงก็ คร่าวๆนะครับก็กรอบก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูสถานะคลื่นกันหน่อย ในส่วนของภาพของ time frame day เนี่ย ตอนนี้มุมมองตามหลักของเราก็คือยังตามเป็นเคส เด้ง B นะก็คือผมมองว่าตรงนี้ก็คือ 3x จบตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็คือการลง ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการลงของ ขา A นะครับ A น่าจะจบตรงนี้ไปแล้วไซเคิลนี้น่าจะจบไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขา B ซึ่ง B เนี่ย ยังไม่แน่นะว่าจบหรือไม่จบอาจจะจบตรงนี้ไปแล้วก็ได้นะครับแล้วก็เตรียมลงขา C นะภาพใหญ่มองแบบนี้ก็คือตอนนี้ถ้าจบ B ก็คือเตรียมลงขา C ใหญ่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ถามว่าจบตรงนี้ได้ไหมก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน แต่ว่าถ้า ตรงเนี้ย ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นลุ้น new high ได้อยู่นะเดี๋ยวมาไล่ดูสถานะคลื่นย่อยกัน เบื้องต้นก็คือเคสที่จบก็คือหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวไปซูมดูเท่านี้ว่ามีโอกาสจบหรือยังนะส่วนตัวตามเคสนี้อยู่ ส่วนเคสอื่นเนี่ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในเคสของวันเสาร์แล้วกันว่าหน้าขึ้น มันมีมุมมองอะไรบ้างนะส่วนตัวก็คือเดี๋ยวคุยแค่เคสนี้ก่อนนะครับ ตอนนั้นเพราะฉะนั้นชุดเนี้ยก็เลยมองว่าผมมองว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย cycle เนี้ย ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นชุดคลื่นย่อยก็คือเป็นของขา B ก็คือ A น้อย B น้อยน่าจะจบตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้น่าจะเป็น cycle ของขา C ครับซึ่งขา C เนี่ย ถามว่าจบตรงนี้เลยได้ไหมผมเปลี่ยนสี ชุดนี้จะขึ้นมาเป็น A น้อย ผมใส่วงเล็บนะครับเป็นคนละชุดกัน A วงเล็บ B วงเล็บ C วงเล็บ ชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็น A น้อยย่อ B น้อย แล้วก็ขึ้น C น้อยถามว่าจบที่3ขาแบบนี้แล้วลงขา C ยาวเลยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับซึ่งณตอนนี้ก็คือต้องรอตลาดเฉลยแต่ว่าตอนเนี้ย ถามว่า เป็นเคสนี้ได้ไหมก็เป็นไปได้ถ้าราคายังไม่มีการ new high แต่ว่าอย่างน้อยก็คือรอราคาทำลายเงื่อนไขของนอนชุดที่2ก็คือการย่อของชุดนี้ ก็คือมองย่อของขา x ชุดเนี้ยว่าเกิน 61.8% ไหม ถ้าเกิน มีโอกาสที่จะเป็นเคสที่จบสูงมากนะสูงมากก็คือมันจะไม่มีนอนชุดที่2ที่จะขึ้น A B C อีกชุดหนึ่งเพื่อจบขา C เพื่อจบขา C of B ตรงนี้ แล้วค่อยลงตรงนี้ ส่วนตัวก็คือยังมีโอกาสเป็นเคสนี้ได้เพราะว่า target โซนบนที่เราคุยกันรอบที่แล้วยังอยู่นะประมาณ 50,000 กว่าก็ยังมีโอกาสที่มาทดสอบได้อยู่ ถ้าจบตรงนี้แล้วมีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงแรงได้นะก็รอดูว่าตรงนี้จะหลุด 61.8% หรือเปล่านะครับ กรณีเล่นเป็นขา x นะครับ ซึ่งก็เป็นเคสที่เราตามของรอบที่แล้วตรงนี้ย่อ A B C เดี๋ยวไปซูมดู time frame 4 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขา x นะ ตอนนี้ถ้าดู time frame 4 ชั่วโมงก็ตรงนี้ก็มีแท่งเทียนเหมือนกับใกล้มีโอกาสกลับตัวได้เหมือนกันนะก็ รอดูแล้วกันถ้าเกิดว่าใครจะ ตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับของเมื่อวานที่ในภาพที่ผมส่งให้เมื่อกี้นะ ส่วนแนวรับของวันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าราคายังไม่เบรกหรือว่ายังยืนตรงนี้ไม่ได้นะ อาจจะขึ้นไปแล้วอาจจะลงมาโซนนี้แล้วค่อยกลับตัวขึ้นคิดว่าน่า จะมีอีกสักขาหนึ่งแต่ถามว่ากลับตัวตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะก็ต้องรอตลาดเฉลยนะครับก็เลยมองว่า ในส่วนของแผนการเทรดก็คือมองว่า ชุดเนี้ย ถ้าเราดู4 ชั่วโมงนะครับก็เลยมองว่า ทั้งก้อนนี้นะครับก็คือ ขา A อันนี้คือขา B วงเล็บนะครับ อันนี้ก็คือขา C อยู่ที่ว่าขา C ชุดคลื่นย่อยตรงนี้จบหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าตรงนี้ก็เลยมองว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดคลื่นย่อยก็คือเป็น A น้อย B น้อย C น้อย ชุดนี้ก็ กำลังทำขา X ซึ่งถ้าดูสังเกตไซส์เห็นไหมว่าชุดนี้ผมมองว่ามันพอๆกันก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นชุดนี้จากเดิมมองว่า B คลิปที่แล้วเนี่ยมองว่า B มันจบตัวนี้ก็เลยรวบว่าคิดว่าน่าจะเป็น ไซเคิลแบบนี้น่าจะสมเหตุสมผลมากกว่าก็เลยคิดว่า แต่ว่ามุมมองก็ยังคล้ายกับคราวที่แล้วคือว่าตรงนี้ก็คือลงมาเป็นขา X หรืออาจจะเป็นไซเคิลใหม่กรณีถ้าเกิดว่ามันจบเนี่ย ถ้าจบเนี่ยชุดนี้อาจจะเป็นการเล่นก็คือ ถ้าไม่ใช่ X ก็คืออาจจะลงมาเป็นคลื่น1ปรับ A B C จบ2แล้วลง3 4 5แบบนี้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็คือเป็นเคส ที่มองลงนะของขา C ใหญ่และ C ใหญ่ซึ่งเป็น C เดียวกับชุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือเคสมองลง หน้าตาประมาณนี้แต่ว่าส่วนตัวนะคือตามเป็นเคสของ x ก่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น x เนี่ย ราคาไม่ควรย่อหลุดเกินเท่าไหร่ลองวัดดูครับ แป๊บนะ ย่อได้ลึกสุดนะก็คือแนว ผมเปิดมา3แนว ตอนนี้ราคาย่อมาถึงดีกรีขั้นต่ำเรียบร้อยแล้วสามารถจบตรงนี้ได้เลยไหมคำตอบก็คือได้ตรงนี้สิ่งที่แนว 38.2 แล้วก็คือประมาณโซนตรงนี้เส้นเนี้ย ถึงแล้ว แต่ย่อมาได้ลึกสุดนะครับ ก็คือราคาย่อไม่ควรเกินตรงนี้ก็คือประมาณ 39,690 เหรียญนะประมาณโซนนี้ เช่นนี้ อันนี้คือถ้าเป็น X เนี่ยย่อได้ลึกสุดก็คือไม่ควรเกินโซนนี้ที่จะขึ้นต่อ นอนอีกชุดหนึ่ง A B C แบบเนี้ย นะครับ ก็คือย่อไม่ควรเกินนี้ แต่ถ้าเกินเนี่ย ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นเคสเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเขียนก็คือเป็นลงอาจจะลงมาเป็น impulse ของขา C เคสเมื่อสักครู่นี้ก็คือลงมาเป็น 1 1 ปรับ A B C 3 4 5 แบบนี้ได้นะครับ ก็คือเคสที่ ขา B นะจบแล้ว อันนี้คือเคสที่จบ B จบ แล้วก็จบ B ใหญ่ ลงขา C ใหญ่ แบบนี้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ก็รอดูครับตรงนี้ว่าสามารถยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัว ถามว่าจะกลับตัวขึ้นเลยได้ไหมก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น x เนี่ย ก็คือไม่ควรใช้เวลาในการฟอร์มตัวนานนะ ถ้าเป็นเคสของ x เนี่ย พอจบ ชุดนี้นะ ที่ลงมาก็คือ ผมมองเป็นคลื่นย่อยก็คือ A B เสียใหม่ C A B C X เนี่ยใน X เนี่ยก็จะมีชุดคลื่นย่อยก็คือมี ไส้สีเหลืองนะ อันนี้ก็จะมี A น้อย B น้อย C น้อย A น้อย B น้อย C น้อย จบ B ใน X ก็จะมี A น้อย B น้อย C นะครับเดี๋ยวลองวัด X ดูว่า ชุดที่ retest เนี่ยมัน retest เกิน 61.8 ไหม เห็นไหม ชุดเนี้ยมันขึ้นไปก็จริงนะ แต่ว่าราคามันมีทีการทิ้งไส้ มันก็ยืนไม่ได้ มันก็สามารถที่จะลงเป็นซิกแซกตามเคสนี้ได้นะ A อันนี้อาจจะเป็น triangle ก็ได้นะ A B C D E ผมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน แบบนี้ อันนี้เป็นลงเป็น A B C ของ X ตรงนี้ใน B เนี่ยอาจจะเล่นเป็น A B C D E expanding triangle นะเนี่ย แล้วก็จบ B นี่ก็จะขึ้นเป็น A B C D E จบ E ปุ๊บทิ้งตัวลงมาเลยอย่างเงี้ย ตรงช็อตเนี้ยในกลุ่มเราก็มี การ sell ได้ตั้งแต่วันนี้เหมือนกันนะของไม้เมื่อวันก่อนเนี่ย แผนเราก็คือ sell ตรงนี้เลยนะ แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูมันมีแหละในไลน์กลุ่มแล้วก็เราก็มาหาจังหวะ sell ตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่ามีใครปิดแล้ว นะครับก็คือตามรูปที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นอยู่ที่ว่าขา X ตรงเนี้ย จบหรือยัง ตรงนี้ก็ถึงแนวรับสำคัญแล้วเหมือนกันนะก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้แต่ว่าส่วนตัวมองว่า ถ้ายังฟอร์มตัวไม่ได้เนี่ย โซนล่างเนี่ย น่าสนใจในการเล่นหน้า buy นะแล้วก็วาง cut ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเข้าก่อนตรงนี้1ไม้ก็ได้นะแล้วก็มารอรับตรงนี้1ไม้ ครับถ้าเล่นมุมมองของการขึ้นนะอย่างน้อยก็มีการดีดของขา C ถ้ามันจะลงต่อของ wave 3ก็จำได้ก็ยังมีเด้ง C กลับขึ้นของขา A ก็มีโอกาสที่จะเด้งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเล่นหน้า buy เนี่ยก็คือรอดูที่ 41621 กับ 42339 นะวาง cut ที่ 39979 ถ้าหลุดมาตรงเนี้ย หน้า buy น่าจะดูไม่น่าสนใจแล้วแล้วก็เกินน่าจะเกิน x แล้วหรือไม่ก็รอดูว่าถ้ามันเกิน ย่อ x ตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ก็คือราคาย่อมาไม่หลุดตรงเนี้ย ประมาณแลบไปได้นิดนึงนะหรือวางคัดที่โซนนี้ก็ได้เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ 38,100เนี่ยถ้าหลุดตรงเนี้ยก็คือเลิกนะหรือจะใช้จุดนี้ก็ได้ที่ผม mark เนี่ย แลบตรงนี้ไปได้นิดนึงเนี่ยไม่ควรหลุดนะครับ เป็นจุดออกนะครับ39,000กว่า สำหรับใครที่เล่นหน้า buy รอเล่นหน้า buy ขา X ชุดนี้นะหรือรอลุ้นเด้งของขา C ชุดเนี้ย ก็รอดูโซนนี้ ถามว่าตรงนี้กลับตัวได้ไหมก็ได้เหมือนกันอาจจะลองหนึ่งไม้เล็กๆก่อนแล้วก็มารอตรงนี้อีกสักไม้หนึ่งแต่อันนี้เป็นไม้การตกรถนะแต่หรือไม่ถ้าเกิดว่าใครรอดูแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยอย่างน้อยๆราคาก็คือควรจะเบรกตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยประมาณ 44074 อย่างน้อยๆนะ แล้วก็ ถ้าเบรกยืนตรงนี้ได้นะก็ใช้แท่งเทียนเนี่ยกลับตัวตรงนี้ใช้โลเนี่ยเป็นจุดออก ก็เข้าตรงนี้ได้ risk reward ก็ประมาณนี้ ครับ ก็ความเสี่ยงก็คือเราจะโดนแค่ตรงนี้นะครับถ้าเราใช้แท่งเทียนกลับตัวเป็นนะ ประมาณ 2% กว่าแต่ว่า reward ที่เราจะได้ก็น่าจะใกล้ๆ high เดิม high เดิมหรือสูงกว่าก็1:2 1:3 หรือว่า 1:4 1:5 กรณีถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นขา A นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกขาหนึ่ง จุด cut เราก็จะมารอดูตรงนี้ ก็ risk reward ก็จะประมาณตรงนี้ ถ้าเราเข้าโซนนี้นะวาง cut ที่ตรงนี้ ประมาณ 8% นะแต่ถ้าดูแท่งเทียนกลับตัวมันจะน้อยกว่านี้นะอันนี้คือ cut แบบถ้าเราไม่ได้ดูแท่งเทียนกลับตัวนะ reward ก็จะประมาณ1ต่อ1หรือ 1.5 หรือว่า1ต่อ2 1ต่อ3ประมาณนี้ เพื่อเล่นขา X ที่จะเล่นขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ส่วนหน้า sell นะถ้าราคายังยืนตรงนี้ได้นะมีโอกาสดีดไปนะอาจจะมีจังหวะชนตรงนี้แล้วย่อ ลงมาฟอร์มตัวเพื่อขึ้นหรือย่อ low ก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอดูแต่ถ้าเกิดว่าจะขึ้น X เนี่ย ควรจะเบรกเส้นนี้ขึ้นไปด้วยนะครับ ควรจะเบรกโซนนี้ขึ้นไปด้วยแต่ถ้ายังไม่เบรกตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะมีย่อให้เล่นสั้นๆสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่จะสวน ถ้าเกิดว่ามันเกิดการกลับตัวได้เนี่ยตรงนี้หน้า sell อาจจะสวนสั้นๆตรงนี้ได้ก็คือ 44783 45299 ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อนว่าสามารถกลับตัวได้ไหมถ้าดูแท่งเทียน4ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับตัวเนี้ย ค่อนข้างสวยเลยเรื่อง indicator ของ time frame ก็คือเป็น4ชั่วโมงยังเป็น oversold ยก low อยู่นะ time frame ใหญ่เนี่ย จากชุดเนี้ย นะ oversold ชุดนี้ ขึ้นไป oversold ยังเป็น oversold ยก low จากชุดนี้ลงมา นี่เป็น cycle เดียวกันนะก็ยังมีการเล่น overbought ก็ยังยก low อยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดอย่างน้อย1เที่ยว ของ time frame 4ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วกันก็คือโซนที่ผมบอก แผนการเทรดก็น่าจะพอได้นะก็รอดูแท่งเทียนกลับตัว ก็คือจะดูประมาณตรงนี้ หรือว่าจะเข้าก่อนตรงนี้ก็ได้1ไม้แล้วก็มาวางคัดที่โซนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ แผน ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนศึกษาเพิ่มเติมสำหรับข้อพื้นฐานก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอโชคดีในการเทรดทุกท่านครับ ขอบคุณครับ